เข้าใจผิดว่า ดีกับใคร คนนั้นต้องดีตอบ ที่ถูกคือ เรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา เข้าใจผิดว่า แก่แล้วทำอะไรก็ได้ ที่ถูกคือ แก่แล้วต้องยิ่งสำนึก ทำชั่วไม่ได้ เวลาเหลือน้อย เข้าใจผิดว่า ให้อะไรใครต้องได้กลับคืน ที่ถูกคือ การให้คือยินดีเสียสละ ให้แล้วคาดหวังไม่ใช่การให้ อ้างบุญคุณไม่ได้ เข้าใจผิดว่า ทำดีต้องได้ดี ทำบุญต้องได้บุญ ที่ถูกคือ ทำดีไม่ได้อะไร ได้แค่ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจ เข้าใจผิดว่า ต้องทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตในภายหน้า ที่ถูกคือ ความมั่นคงไม่มีในโลก ตายได้ทุกเมื่อ เข้าใจผิดว่า ความต้องการของตัวเองสำคัญที่สุด เราสำคัญที่สุด ที่ถูกคือ ไม่มีความต้องการนั่นแหละสำคัญที่สุด ไม่มีเราต่างหากสำคัญที่สุด เข้าใจผิดว่า เข้าวัดใจสงบ ที่ถูกคือ ถ้าวัดอยู่ในใจ ใจก็สงบ เข้าใจผิดว่า สิ่งของคนของเรา ตัวตนของเรา เราต้องยึดไว้รักษาไว้ ที่ถูกคือ ไม่มีอะไรหรือใครให้ต้องยึดต้องรักษา ทุกอย่างไม่ใช่ของเรา และที่สุดแล้วก็ไม่มีเรา คำสอนจากท่านพุทธทาสภิกขุ